ทอดจิ๊กกุ่งเจ้า
สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้ปามาทำจิ๊กกุ่งทอด ทอดจิ๊กกุ่ง ทอดน้ำมันสะเด็นโละๆ นะเจ้า <laughs> มันเปียะเนาะ กุ้งมันเปียะ น้ำมันก็เลยแตกโละๆ น้ำมันแตกนะเจ้า ขั้นแรกเฮาก็ล้างไส้ ดึงไส้ดึงขี้ออกมาก่อนนะเจ้า ดึงตังก้นมันนะเจ้า ตี้มันมีหางมันนะเจ้า หางแหลมๆ นั่นนะเจ้า ดึงออกมาขี้มันก็จะออกมาเป๋นสายเลยนะเจ้า ดึงขว้างนะเจ้า แล้วก็ดึงปีกออกเนาะ ดึงปีกออก เสร็จแล้วเฮาก็ล้าง ล้าง ล้าง ตั้งน้ำมันกระทะฮ้อนเสร็จปุ๊บก็เอาจิ๊กกุ่งตี้เฮาล้างสะอาดแล้วลงทอดเลยเจ้า ปิดฝาอบไว้สักกำนะเจ้า แล้วเฮาก็มาพลิกไปพลิกมา กำเดียวนะเจ้า น้ำมันหายแตกก็ถือว่าใจ๊ได้แล้วเจ้า น้ำมันบ่แตกแล้วเฮาก็ใจ๊ได้ละ
ทอดแสนอร่อยเหาะ
ก็ถือว่าเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า ป้าแบมจะโรยด้วยรสดีนะเจ้า ทอดแมงหยังก็จ้างเนาะ เคล็ดลับเขาก็จะโรยด้วยรสดีนะเจ้า แค่นั้นเองนะคะ โรยด้วยผงรสดี คลุกไปคลุกมานะเจ้า กิ๋นลำๆ นะเจ้า กรอบนะเจ้า กรอบเค็มๆ มันๆ นะเจ้า คนตี้ขายแมงทอดก็ทำวิธีทำแบบนี้นะเจ้า ง่ายๆ นะเจ้า บางคนเปิ้นก็ใส่ซอสเนาะ ซอสแม็กกี้ ซอสหยัง แต่ป้าแบมบ่ใส่นะเจ้า อันนี้ก็แค่รสดีอย่างเดียว คลุกไปคลุกมาก็รสชาติกลมกล่อมเจ้า เป๋นของกับแกล้มก็ลำ กิ๋นกับข้าวกับน้ำพริกก็ลำนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะเจ้า ป้าแบมมักนะเจ้า อันนี้ก็ 35 ตั๋ว 120 นะเจ้า ตี้กาดนัดนะเจ้า กาดนัดใจแก้วทุกวันศุกร์นะเจ้า แวะมาอุดหนุนกั๋นได้นะเจ้า ของกิ๋นหายากเนาะ ก็แวะมาเน่อ ลำแต๊ๆ เจ้า ของมักนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อป้าแบมกำนะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักนะเจ้า ทุกก๋านติดตามนะเจ้า ยินดีจ๊าดนักเจ้า ขอหื้อรวยๆ ปังๆ กู้คนเจ้า